มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องนอนไปคิดว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงมันจะออกไหม แล้วอย่างนี้คือเราจบแล้วครับ
สวนแห่งนี้นี่ทุเรียนหมอนทอง
อายุ 8 ปีครับจำนวน 280 ต้นครับ
แล้วทำไมถึงเพิ่งมาสนใจสูตรใหม่
ตอนนี้แล้วมันวิกฤตแล้วครับ ดอกเราอะชุดแรกมันร่วงหมด แล้วดอกชุดต่อไปเนี่ยถ้าเราจะทำมันจะได้ไหม ก็เลยไปดูที่หลาน หลานก็ว่าลองดู ผมก็ลองเลยครับ ลองอัดใส่เลยครับ1,000 ลิตรใส่2ชุด
มีอะไรจะบอกผมเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็หลายอย่างครับ คือดินก็ดีครับ
ดินดี
ดินดีด้วย
อ๋อเราฉีดพ่นลงดินด้วย
ก็ผมฉีดแบบชุ่มเลยครับ ฉีดเยอะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ดอกติดดีไหมครับ
ดอกติดดีมากครับ
ออกมากรึบแล้วดอกติดดีมาก
ครับ ต้องสอยทิ้งเยอะมากเลยครับ
เห็นว่ามีบางทีเรื่องการรัดใบอ่อนในทุเรียนเนี่ยตอนมีผลมีลูกอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ก็ทุกปีช่วงลูกประมาณไข่ไก่คืออันตรายครับ แย่งอาหารกันแล้วก็ทิ้งก็ไม่กลัวครับ ตามรอบเขาอยู่แล้ว ปล่อยเขาเลย
ดังนั้นความสุขของเกษตรกรก็คืออยู่ตรงนี้
ใช่ครับ มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องนอนไปคิดว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงมันจะออกไหม แล้วอย่างนี้คือเราจบแล้วครับ
ครับ
จบแล้ว